เดบราย
ลูกกลับไปที่เควินเดอบรอย
ซอนเฮงมิน คริสเตียโนโรนัลโด เปเป้ เทอรี่อองรี อองรี
มาแล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ
เอดานาซา ซอนเฮงมิน
เอาเข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
โลธามาเทอุส ซอนฮึงมิน คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
เอดานาซา
มาลูกนี้พลาดไม่น่าเชื่อครับ
เดบราย คริสเตียโนโรนัลโด ซอนเฮงมิน โลธามาเทอุส
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กมาเป็นโอกาสเลยครับน่าจะเป็นประตูขึ้นนำของพวกเขาได้แล้วจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะไม่เป็นประตูครับ เอาละครับมงขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ
เลวันดอฟสกี้ เดบราย ซอนฮึงมิน
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ล้ำหน้า
ซอนฮึงมิน มัตเทอุส คริสเตียโนโรนัลโด
นี่ครับกองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ
มัตเทอุส
พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
เดบราย
ดูนะครับเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับมันน่าจะเป็นประตูเหลือเกินครับแต่บอลมันข้ามคานไปไม่น่าเชื่อ
วาลาน มัตเทอุส เอดานาซา โลธามัตเทอุส ซอนฮึงมิน
ครับยังต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับทดมาสองนาทีครับ
เลวันดอฟสกี้
และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ และก็หมด และตอนนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมในครึ่งหลังของเกมที่แอนฟิลด์แล้วครับ
เดบราย ซอนฮึงมิน
ลูกนี้ถือว่าบล็อกได้เยี่ยมครับ
เทียรี่อองรี เอดานาซา ฮากิมี เลวันดอฟสกี้ ซอนฮึงมิน
และเป็นโอกาสของเขาครับจากลูกมงลูกนี้และลูกนี้เป็นประตูครับ ประตูแรกของเกมมาแล้วครับแม้ว่าจะต้องรอมาจนถึงครึ่งเวลาหลังนี่แล้วก็ตาม
ซอนฮึงมิน วาราน มัตเทอุส
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้
เดบราย ซอนฮึงมิน
ลูกนี้เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ โอ้เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
ซอนฮึงมิน เดบราย
ผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ
Play has stopped for a substitution. Going on is number two.
เอาผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ มาลูกยิงลูกนี้ของเขามันเหินข้ามคานไปครับ
ซอนฮึงมิน
ลูกกลับไปที่ซองฮึงมิน และได้ลุ้นประตูครับ และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ แล้วบอลพุ่งเข้าไปตรงตัวผู้รักษาประตูเลย เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ซอนฮึงมิน
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
คาริมเบนเซม่า ฮากิมี่
เข้าสู่เจ็ดนาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เปเป้
พวกเขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับ แต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามครับ สามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
ฮากิมี่
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว โอ้ยิงลูกนี้ไม่ใกล้